สวัสดีจ้า เจ๊อรพาทำมาแล้วจ้า วันนี้เจ๊ก็จะพาเพื่อนๆมาพับกลีบกระทงเหมือนเดิม แล้วก็ใช้ใบมะม่วงอีกเช่นเคย แต่วันนี้เราจะทำในลักษณะรูปแบบใหม่นะ เราจะทำเป็นรูปพัด แต่เราจะใช้วิธีตัด เลือกคัดสรรใบที่กว้างแล้วก็ยาวเหมือนเดิม เราจะได้ใบพัดที่ ใหญ่ ทีนี้ใบเล็กๆก็ใช้ได้เหมือนกัน เราก็จะได้ใบพัดที่เล็ก แต่วันนี้เจ๊จะใช้วิธีการตัดแบ่งครึ่ง บริเวณกลางใบ เราจะนำแกนตรงกลางของใบตรงนั้นออก แต่ อี พี ที่แล้ว เราจะไม่ตัดออก แกนของใบก็จะทำให้ดูสวยเหมือนกัน แต่วันนี้เรามาลองใช้วิธีตัดแกนออก ทีนี้เราก็จะได้ บริเวณใบเป็นสองชิ้น พอเราตัดแกนของใบออก เราสามารถนำไปใช้ทำกลีบได้สองชิ้นนะเพื่อนๆ ทีนี้ เรามาลองทำกันเลยว่า เวลาเราม้วนมันจะสวยไหม แล้วก็ เว้นระยะห่างเหมือนกันเพื่อนๆ ประมาณสองนิ้ว เราจะพับทบ ซ้ายไปขวาเหมือนเดิม ใช้วิธีการทำแบบเดียวกัน แตกต่างกันตรงที่ ตัดบริเวณแกนกลางของใบออกเท่านั้นเอง พับทบขวาทับซ้ายเหมือนเดิม นิ้วหัวแม่มือทางด้านขวา แล้วก็ช่วยจับเอาไว้แน่นๆ ตอนที่เราจับจีบ เราจะจับแล้วก็กดเอาไว้ ลักษณะนี้ อยู่ที่ว่าใบมะม่วงของเราถ้าใบใหญ่ แล้วก็จะพับทบได้หลายทบหน่อย แต่ถ้าเรา ทำหลายทบเกินไป บริเวณที่ ตรงกลาง ที่หัวแม่มือของเราจับกดเอาไว้ก็จะเป็นวงกว้างเกินไป จะเป็นรูกว้างเกินไป เพราะฉะนั้นเอาสักประมาณ เจ็ดถึงแปด ทบ น่าจะกำลังดีกำลังสวยเพื่อนๆ เสร็จแล้ว เราจะแม็ก แม็กบริเวณ สองใบที่เราทับซ้อนกัน แม็กไปเลย ติดกัน ตรงหัวแม่มือเรากดเอาไว้ ตรงนั้นก็จะเป็นรูตรงกลาง ถ้าเราทำหลายทบเกินไป รูก็จะกว้างเกินไป ถ้าเราทำประมาณ เจ็ดถึงแปด ทบ เขาก็จะไม่กว้าง มันจะเป็นลักษณะ สวยดีแบบนี้ เสร็จแล้วแม็กเอาไว้กันที่เราพับเอาไว้มันดีดออก เสร็จแล้วเรามาดูด้านหลังบ้างเพื่อนๆ ว่า ทางด้านหน้าใบกับหลังใบ จะสวยเหมือนกันไหม เจ๊ว่าสวยเหมือนกัน แตกต่างตรงที่สีเหมือนเดิม เหมือนกัน การพับก็เหมือนกัน พับทบ เหมือนกันเลย แต่ด้านนี้ สีเขาจะด้าน แล้วก็พับได้ง่ายนะเพื่อนๆ ได้สีเขียวเข้มกับเขียวอ่อน เสร็จแล้ววิธีการทำก็เหมือนกัน แล้วก็แม็กไปบริเวณตรงกลาง ให้แน่นๆ เรียบร้อย เสร็จแล้วตัดบริเวณส่วนยื่นออกเหมือนเดิม เพราะว่าเวลาเราไปติดกับกระทง เราจะนำบริเวณส่วนนี้ไปทับซ้อนกัน ติดกับ ต้นกล้วย ลอยกระทงปีนี้อย่าลืมนำใบมะม่วง ไปทำกระทงกันนะจ๊ะ